ยาวๆไป ลูกนี้จ่อเลยเมื่อกี้จ่อมากเลยครับเซน กระชากเข้ากลางไป
หัวต่อแม่ง
พี่ป้อง
Subscribe to my channel.
ยิงลูกนี้โอ้โหติดหลังไปนิดเดียวติดหลังตู่
อ๋อมันน่าจะเป็นเกมยาวใช่ไหม อัดยาวใช่ไหม
กดปุ่มนี้ไงกดปุ่มพัดอ่ะไม่ได้กดปุ่ม stop อ่ะ
บวกอ่ะ
แต่ว่ามันอาจจะมีขาดไปบางช่วงอ่ะเพราะ มีเกมนั้นที่มันอยู่ปุ่มนี้มันอยู่หน้านี้อยู่แล้วตอนนั้นอ่ะ มันน่าจะมีหายสักเกมอ่ะ ไม่น็อต เปิดยาวนี้โอ้โหยิงเลยเลยครับลูกนี้ มาที่กอบ เข้ากลางไปเจ เปิดยาวมาเอ็กซ์ลูกนี้โอ้โหจับบอลเลือดลั่นเหลือเกิน
ชนะก็ที่สอง ชนะพี่ ที่หนึ่งไม่ได้เหรอวะ
มาที่น็อต ไป เบิร์นลูกนี้สวยมากครับตรงนี้ต้องโอ้โหจับไม่อยู่ ลูกนี้
ตีให้กูขึ้นไป
จิตใจยังไม่นิ่งครับเหมือนมีอะไรแบบ รบกวนจิตใจเหลือเกินช่วงนี้ ดีที่เล่นปีกขวาถ้าปีกซ้ายนี่เล่นไม่ออกเลยเนี่ย
What?
เจไป
ต้องออกมาไม่วิ่งแล้วอ่ะ
เซนมองไกลเปิดตรงนี้ก๊อฟตรงนี้หูกลับจับมันไม่อยู่เอายังได้อยู่ก๊อฟยังได้อยู่ ลูกพันแค่มันขายังไง
ท็อป
เปิดเข้าไปนี่ติดท็อปน็อตเลย
มาถ่ายรูปเร็ว เขามาถ่ายรูปก่อนจะหมดเวลาแล้ว
เขาบอกซื้อเบียร์แล้วเว้ย
อันนั้นถือผมมาด้วย
พี่โบ เปิดตรงนี้โอ้โหลูกนี้แรงไปนิดนึงครับผม ป้อง โอ้ตัดหลังไปนิดนึงครับตรงนี้ไม่เข้าใจกัน พี่โบ
ไม่ได้เอามาที่ตัวนะท็อปตัว
มาให้น็อต น็อตกลับไปพี่โบ พี่โบไปซ้ายที่ F F ดึงหลอก F เปิดเข้ากลางน็อต ดึงเข้ากลางกลับพี่โบอีกทีพี่โบ กึ่งยิงผ่านโอ้โหพี่โต้งลูกนี้ น่าเข้าเหลือเกิน เซ็นได้
แดงทิ้งหลังนะแดงทิ้งหลังนะ
ยังตัดไม่ได้ ไปที่
ป้องอยู่ป้องอยู่จัดป้องอยู่
พี่โบ ไปที่ F F ก้มละยิงโอ้โหนี่พี่โต้งหลุดโล่งๆเลยนี่พี่โต้งเปิด
ระวังระวัง
ยังได้อยู่เรียบร้อย F F F กำลังอ่อนไม่ได้แล้วดันโว
ก่อนไม่วิ่งแล้ว
เจ โต้งได้บอล
หลังหน่อยหลังหน่อย
พี่โต้งบอกโอ้หลอกตรงนี้สวยพี่โต้งกระชากไปแล้วเปิดไอ้พี่โต้งยิงหรือจ่ายครับเนี่ยโอ้โห
จ่ายให้ต่อ
พี่โต้ง แรงหมดไปทำอะไรมาก็ไม่รู้ครับผม
หลังหน่อยนะ
มาแล้วก๊อฟ เอ็ก เปิดคืนมาไปที่เจ เจแตะตรงนี้กำลังยิงตรงนี้เซฟไม่ได้
เรียบร้อยหลังหน่อยเร็ว
ต้องบอกยังไม่ออกต้องเปิดออกซ้ายไปโอ้ไม่มีใครเติมมา เจได้อยู่ เจชักไป เจดึงบอลไว้
เห็นด้านหลังเป็นหอพัก
ให้ป้อง เอาน่าจะใช่นะครับ
บาสถ่ายรูปแล้วบาสแป๊บนึงนะใกล้แล้ว
เดี๋ยวไม่รีบกลับนานๆมาทีถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึกหน่อย เอ็กซ์ลูกนี้เปิดกลับมาลูกนี้
เราขยับไปถ่ายตรงมุมลูกชิ้นนะ
ก๊อฟสวย เราไปถ่ายตรงมุมนั้นเลยแล้วกันจะได้ดูไม่น่าเกลียด เอ็กซ์ลูกนี้เรียบร้อยเอ็กซ์ครับผม เอ็กซ์
แล้วพอถ่ายรูปมานี่ไม่เห็น
พอเพื่อนพูดเรื่องลูกชิ้นนี่โอ้โห ไม่เอาเลยนะครับสกอร์ไม่เอากันเลย
เขาสกิลชิ้นหน่อยครับ
มันต้องจัดลูกชิ้นหน่อยนะวันนี้ เอฟเปิดขวาไป น็อต
เขาก็ได้ลูกยิงยอดเยี่ยมไป
ตู ไม่น็อต มาให้เอฟยิงไกลตรงนี้โอ้โหออกข้างไป
เขาลองมาหลายลูกแล้ว เห็นหลายลูกจะตก แต่ตอนนี้พอดี
ป้อง เปิดยาลูกนี้โอ้โหเอ็กซ์บอกลูกนี้แรงไปนิดเดียว รับไม่ไหวน็อตเข้ากลางไปตูเบิ้ลมาเอฟเบิ้ลทางซ้ายพี่โบ ติดเซนไป
Subscribe to my channel.
เอฟเปิดมาตรงนี้ยังตัดไม่ได้ที่ก๊อฟ ก๊อฟตกกลับแล้ว ก๊อฟออกขวามาเจ สวยเจเข้ามาที่ก๊อฟเอาแล้วหลุดไปแล้วซ้ายมา เซนยิงตรงนี้ติดโก เซนยังได้อยู่คุกคิกอยู่กลับมาที่ก๊อฟ กลับมาที่เซนโอ้โหกลับมาไกลเลยนี่ เซนขยับคุกคิกเซนยังไปออกเซนได้อยู่ เจ ไม่ต้องไอ้ป้องคือวันอยู่เจ ป้อง กระชากไปป้องกระชากไปแล้วโอ้โหไม่ทันออกไปก่อน พี่โบ เปิดยาวลูกนี้เอฟโล่งๆโอ้โหชนเสายิงซ้ำเรียบร้อย
ไม่เดี๋ยว59
ลูกนี้หลุดคนเดียวเลยโล่งๆ
เดี๋ยวเวลาเขาด่า
เผื่อเวลาถ่ายรูปด้วย ออกขวาไปเจ เขาชากแล้วชากแล้วติด เปิดตรงนี้โอ้โหโด่งเกินไปครับผม
เอาแล้วนะ
รถยัง ไหนหมดไม่ลุง
หลังเดียวอ่ะพอ
ไม่ต้องบอกแอบบอกไป
พี่ต้องใส่นี่แล้วที่เป็นเรื่อง ส่ง
ส่งเงี้ย
ไม่ต้องถืออยู่
ไม่หน้าหันตัวไม่หันเลย
เดินอย่างเดียว
แบงหน้าหันตัวไม่หันอย่างเดียว
จังหวะลูกชิ้นในหน้าหันแต่หน้าแน่นอน น็อต ออกขวา เอฟตรงนี้หลอกสวยเอฟยังดึงบอลไว้ เอฟเข้ากลางไป ตู ออกซ้ายไปพี่โบ ดึงไว้ ออกซ้ายไปเบิ้ลกลับมาพี่โบอีกทีนึง เอฟ กลับมาพี่โบ ยิงวีออกหมดเวลา
หมดเวลา ถ่ายรูปครับ
Subscribe to my channel.
チャンネル登録お願いね。